สวัสดีครับ ผมกษิต ภิรมย์อีกครั้งนะฮะ ครั้งนี้ก็จะขอพูดเรื่องเกี่ยวกับการบ้านการเมืองไทย สักนิดหนึ่ง แล้วก็หัวข้อเรื่องก็คือ การเข้ามุมอับของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีของเรา ซึ่งดูๆเสมือนว่ากำลังถูกต้อนเข้ามุมอับทั้งทางด้านการเมืองเศรษฐกิจแล้วก็สังคม แล้วก็ประเด็นปัญหาที่ต้องมาช่วยกันคิดก็คือแล้วเราจะแนะนำอย่างไรให้ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสามารถออกจากมุมอับนี้ ไม่ใช่เพราะว่ามีความชื่นชม คุณประยุทธ์เป็นการส่วนตัวหรืออย่างไร แต่เพราะว่าการที่คุณประยุทธ์จะอยู่ได้ นะฮะโดยไม่ถูกต้อนเข้ามุมอับเนี่ยมันก็เป็นเรื่อง มันจะดีต่อเสถียรภาพทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมของเราแล้วมันก็เพื่อผลประโยชน์ของเราเราก็อยากจะให้นายกรัฐมนตรีนั้น อยู่ได้อย่างมั่นคงมีความสามารถในการที่จะแก้ประเด็นปัญหาของประเทศนะครับ ในมุมอับเกี่ยวกับทางการเมืองก็คงจะทราบกันดีนะฮะ ทุกท่านเพราะมันเป็นข่าวทั้งบนทุกหน้าหนังสือพิมพ์ข่าวทางโซเชียลมีเดียแล้วก็ทางสื่อ ทั่วๆไปทั้งหลายวิทยุโทรทัศน์ เกี่ยวกับมาความแตกแยกภายในพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นฐานการเมืองอันสำคัญ ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็ตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นการเฉพาะ ซึ่งความแตกแยกอันนี้ไปจนถึงการที่จะมีการขับไล่หรือว่าทิ้งพรรคไปอยู่ที่พรรคอื่นเนี่ยก็หมายความว่าเสียงของพลังประชารัฐในสภาจะหายไป 20-30 คน นะครับมันก็จะทำให้เสถียรภาพของรัฐบาลภายในรัฐสภาโดยเฉพาะสภาผู้แทนราษฎรก็อ่อนแอโดยปริยาย และถ้าเผื่อ เสียงมันไม่ค่อยจะพอหรือว่า มันอะไรเหมือนกับมามินเมนะฮะ เหมือนกับอะไรตกอยู่ในแม่น้ำแล้วแทบจะจมไม่จมแหล่เหล่านี้เนี่ยมันก็จะทำให้การประชุมของสภามักจะเกิดขึ้นไม่ได้สภาล่มเพราะว่า ผู้แทนราษฎรมาไม่ครบองค์ประชุมหรือถ้าว่ามาครบองค์ประชุมแล้วจะมีการผ่านกฎหมายลงคะแนนออกเสียงอย่างไรนี่ก็ไม่แน่ใจว่าฝ่ายรัฐบาลจะได้เสียงข้างมาก นะฮะมันก็เลยทำให้เสถียรภาพของรัฐบาลโดยรวมไม่ค่อยดีแล้วก็มันก็มีผลกระทบต่อตัวนายกรัฐมนตรีคือพลเอกประยุทธ์นั่นคือเป็นเรื่อง ของพรรคการเมืองแล้วก็ระบอบรัฐสภาในขณะเดียวกันนั้นในภาพกว้าง มันก็จะมีการรวมตัวของพรรคการเมืองทั้งในอดีตปัจจุบันนะฮะเหมือนกับว่าไปหาไอ้ฐานหรือว่าที่มั่นทางการเมือง กันขึ้นมาใหม่นะฮะก็มีการตั้งพรรคการเมืองขึ้นมามีการยุบรวมพรรคการเมืองขึ้นมานะครับในขณะที่พรรคการเมืองทั้งหลายก็เห็นเรื่องของความ แตกร้าวความอ่อนเปลี้ยของพรรครัฐบาลคือพรรคพลังประชารัฐเป็นสำคัญทุกคนก็พยายามที่จะฉวยโอกาส ในการที่จะเสริมสร้างสถานะและก็ความมั่นคงให้กับตนเองเป็นสำคัญนะฮะในขณะเดียวกันทางด้านเศรษฐกิจและสังคม นะโดยทั่วไปคนไทยก็ยังมีปัญหาเรื่องหนี้สิน ต้องเช่าบ้านอยู่ไม่มีบ้านของตนเองนะฮะแล้วก็ภาวะเงินเฟ้อข้าวของก็แพงขึ้นทุกวันหมูเห็ดเป็ดไก่ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่นะทั้งหมดเนี่ยมันก็ประดังเข้ามาค่าเดินทางค่าไฟฟ้ามันก็สูงขึ้นเป็นลำดับ เพราะฉะนั้นมันก็ยังอะไรทำให้ประชาชนนั้นยากไร้ต้องเผชิญกับปัญหาชีวิตประจำวันมันก็จะทำให้ความนิยมชมชอบต่อตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะรัฐบาลนั้นมันก็ถดถอยไปโดยปริยายนะครับไอ้ทั้งหมดนี้เนี่ย มันก็เลยทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของเราเสมือนกับถูกต้อนเข้าไปอยู่ในมุมอับหรือว่าในมุมมืด ประเด็นปัญหาที่เราจะถามก็คือว่าแล้วเราจะแนะนำพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากันอย่างไรในฐานะที่เราก็ยังเห็นว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นเป็นผู้ที่รักชาติบ้านเมืองนะครับแล้วก็มีความซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็ครอบครัวของคุณประยุทธ์เองก็ไม่เคยมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองจะเป็นทางธิดาทั้งสองหรือว่าจะเป็นภรรยาหรือญาติพี่น้องทั้งหลายก็เรียกว่าเป็นครอบครัวการเมืองที่ยังอยู่ในวินัย อยู่ในศีลในธรรมในกรอบสิ่งที่ดีงามพอสมควรเราก็ยังสามารถที่จะให้ความมั่นใจแล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจได้ แล้วก็เมื่อคนยังเป็นคนดีอยู่เราก็คงอยากจะช่วยเป็นธรรมดาในฐานะเพื่อนมนุษย์ถึงแม้ว่าผมเองนั้นโดยตลอดมาก็ไม่เห็นด้วยกับการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้มาเข้าปฏิวัติรัฐประหารมาเขียนกฎหมายรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยครึ่งใบแล้วก็เป็นการต่ออำนาจหรือว่าต่ออายุการเป็นนายกรัฐมนตรีให้กับพลเอกประยุทธ์แต่ว่าจะเอาเรื่องส่วนตัวความไม่ชอบเป็นการส่วนตัวไม่เห็นด้วยนั้นคงจะไม่ได้ต้องเข้ามาช่วยกันในการที่จะแก้ปัญหาบ้านเมืองเพราะฉะนั้นข้อเสนออันหนึ่งที่ผมอยากจะเสนอกับท่านผู้ฟังแล้วก็ถ้าเผื่อพลเอกประยุทธ์อยากจะฟังก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะผมคิดว่า พลเอกประยุทธ์จะดำเนิน อะไรครับการเป็นนายกรัฐมนตรีโดยพึ่งจมูกคนอื่นหายใจโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตร นะฮะวงษ์สุวรรณก็คงไม่ได้ในฐานะที่เขาเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ นะฮะเพราะฉะนั้นหรือจะไปพึ่งพรรคร่วมรัฐบาลก็ไม่ได้อีกเหมือนกันพลเอกประยุทธ์จะลอยอยู่บนอากาศไม่ได้ผมคิดว่าข้อเสนออันหนึ่งก็คืออยากจะให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคิดที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองหนึ่งใดเสียด้วยตนเองสร้างฐานทางการเมืองของตนเองและไม่ต้องพึ่งจมูกคนคนอื่นหายใจ และถ้าเกิดพลเอกประยุทธ์ตัดสินใจที่จะเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองนั้นผมก็ค่อนข้างจะเชื่อว่าจะเป็นแรงดึงดูดนะฮะ ผู้สนับสนุนผู้เข้าจะมาเข้าร่วมมางานอีกมากมายจะคงจะมีโอกาสที่จะได้คนดีๆเข้ามาร่วมด้วยเพราะว่าทุกคนก็ยังมองว่าคุณประยุทธ์นั้นยังเป็นอะไรฮะนักการเมืองและก็เป็นอดีตนายทหารที่ยังมีความซื่อสัตย์สุจริตมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสตร์และกษัตริย์ของราชอาณาจักรไทยอยู่เพราะฉะนั้นคุณประยุทธ์ก็ต้องอะไรเรียกว่าทุบหม้อข้าวหม้อแกง รับผิดชอบโดยตนเองเข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองแล้วก็นำพา นะครับแล้วก็ในการที่จะเผชิญ นะฮะกับประเด็นปัญหาทั้งหลายและไม่ต้องไปพึ่งบารมีของพรรคพลังประชารัฐหรือพรรคร่วมรัฐบาล รับผิดชอบด้วยตนเองเป็นสำคัญด้วยความกล้าหาญชาญชัยแล้วการยึดมั่นอยู่ในความดีงามเนี่ยผมคิดว่าจะทำให้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีเสถียรภาพทางการเมืองและจะทำให้การเมืองไทยมีเสถียรภาพด้วยเพราะว่าจะมีผู้นำที่ทุกคนรู้อุปสัยใจคอในขณะเดียวประเด็นที่สองที่อยากจะแนะนำพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็คือว่า พูดช้าๆ ใจเย็นๆอย่ามีอารมณ์และที่สำคัญคือต้องหัดรับฟังข้อคิดเห็นของหมู่เหล่าต่างๆในสังคมไทยจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมดอย่ารับฟังหรือพูดจากันในวงแคบๆของท่านหรือว่าคิดเองเออเองฟังแต่น้อยอันนี้ต้องเลิกครับมีคนที่หวังดีต่อบ้านเมืองเยอะแยะที่อยากจะแสดงความคิดเห็นจะเป็นภาคจากภาคประชาชนภาคประชาสังคมภาควิชาการสื่อนักคิด นะฮะทางด้านอะไรผู้ปัญญาชนทั้งหลายแม้กระทั่งนักการเมืองโดยทั่วๆไปแล้วก็โดยเฉพาะข้าราชการประจำหน่วยงานวิจัยต่างๆเหล่านี้อาจจะก้าวไปจนถึงองค์การระหว่างประเทศคือเครือข่ายของสหประชาชาติของ ธนาคารโลกธนาคารเพื่อพัฒนาเอเชียต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ยังมีความหวังดีต่อประเทศไทยต่อรัฐบาลไทยเขาก็มีข้อมูลมีข้อคิดเห็นมากมายแต่เรามักจะไม่ได้ยินได้ฟังมาเลยว่าเขาได้มีโอกาสในการที่จะแสดงความคิดเห็นชี้แจงต่อคุณประยุทธ์มากน้อยแค่ไหนนะฮะอันนี้ก็อาจจะก้าวไปจนถึงภาคเอกชนจะเป็นสภาอุตสาหกรรม สภาหอการค้าสมาคมวิชาชีพเฉพาะการสมาคมผู้ผลิตต่างๆเฉพาะกิจเฉพาะการเนี่ยก็ยังไม่ได้มีข่าวออกมาว่าได้มีโอกาสในการที่จะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะต่อพลเอกประยุทธ์อย่างเป็นกิจจลักษณะก็อยากจะให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นฟังเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เอามาไตร่ตรองทบทวนแล้วค่อยตัดสินใจ ส่วนประเด็นที่3ที่อยากจะแนะนำก็คือว่าในงบประมาณประจำเนี่ย นะครับเป็นประมาณสักเท่าไหร่ฮะตอนนี้เกือบ3 ล้าน 3 ล้านล้านล้านบาทเนี่ยตอนนี้รัฐบาลมีเงินอยู่ในมือเพื่อจะไปลงทุนต่างๆโดยเฉพาะทางด้านสาธารณูปโภคและก็โครงสร้างพื้นฐานเนี่ยอยู่ประมาณ 6 แสนล้านบาท แล้วก็บวกกับเงินที่อยู่ในกระเป๋าของรัฐวิสาหกิจนี่อีกประมาณ4 แสนล้านบาทรวมไปแล้วก็เป็น1ล้านล้านบาทมากมายมหาศาลอันนี้ยังไม่รวมเงินกู้ที่ยังมีกองอยู่ที่รัฐบาลได้ไปกู้มาก็เกือบประมาณสัก1ล้านล้านบาทเพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะหัวหน้ารัฐบาลเนี่ยมีเงินอยู่ในมือแต่ว่าเงินอันนี้เนี่ย จะเอาไปใช้ประโยชน์อย่างไรในการสร้างงาน นะครับสร้างงานอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญไม่ใช่เอาไปตำน้ำพริกละลายแม่น้ำกับโครงการที่ไม่เกิดประโยชน์กับโครงการที่ ไปอะไรฮะใช้ให้ก่อให้เกิดการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยโดยไม่จำเป็นหรือเป็นการโครงการที่เรียกว่าประชานิยมลดแลกแจกแถมต้องเลิกการทำงานแบบนี้เพราะมันไม่ได้ไปสร้างงานมันไม่ได้ไปขยายเศรษฐกิจไม่ได้ไปขยายธุรกิจไม่ได้ไปขยายอุตสาหกรรมนะฮะเพียงแต่แจกเงินกันไปแล้วก็จะไปเล่นการพนันหรือจะไปใช้หนี้เนี่ยผมว่าเราต้องเลิกได้แล้ว 7-8 ปีที่ผ่านมาของโครงการประชานิยมต่างๆมันต้องเลิกต้องเอาเงินเป็นล้านล้านบาทเนี่ยเอามาใช้เพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศคือการสร้างงานอย่างจริงจังและเราก็พูดกันว่าณวันนี้มันก็มีงานใหม่ๆเช่นเศรษฐกิจสีเขียวเศรษฐกิจหมุนเวียนนะฮะแล้วก็พลังงานทดแทนแล้วก็หมุนเวียนต่างๆเหล่านี้ลดการใช้น้ำมันกับแก๊สซึ่งมันก็เป็นพันธกรณีของประเทศไทยของทุกๆประเทศในโลกนะแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของการทำนุบำรุงฟื้นฟูป่ารักษาป่าสร้างป่าใหม่นะสร้างต้นน้ำลำธารเหล่านี้เงินเรามีมากมายมหาศาลแต่มันยังไม่ได้ไปใช้ประโยชน์อันควรต่อการสร้างงานการรักษาแล้วก็ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมมันมักจะละลายหายไปกับโครงการประชานิยมของการแจกแล้วก็ไม่รู้ว่ามันมีความรั่วไหลมีการทุจริตมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งก็ขอย้ำอีกทีหนึ่งทางออกจากมุมอับก็คือคุณประยุทธ์มาเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองของตนเองแล้วก็สู้กับคู่แข่งทางการเมืองนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งอันที่สองก็ในเรื่องของเศรษฐกิจนะฮะปากท้องทั้งหลายนั้นอันนี้เป็นเรื่อง ที่สำคัญดูแลนะความเป็นอยู่ของประชาชนอันที่สามก็ไปลงทุนใช้เงินที่มีอยู่นั้นให้เกิดประโยชน์อย่างจริงจังต่อเศรษฐกิจแล้วก็พัฒนาโครงสร้างต่างๆอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแต่ว่าที่มันสำคัญก็คือว่าที่ได้พูดไว้นะฮะขอให้คุณประยุทธ์ฟังผู้คนต่างๆที่เขาหวังดีต่อคุณประยุทธ์ต่อประเทศชาติให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับฟังเยอะๆไตร่ตรองแล้วก็ค่อยๆตัดสินใจแล้วก็ค่อยๆพูดจานะฮะแล้วก็เลิกวลีที่ได้ยินได้ฟังทุกวันผมสั่งแล้วผมสั่งแล้วผมสั่งแล้วแล้วก็ทุกคนจะทำอะไรไม่ทำอะไรจะเป็นรัฐมนตรีหรือข้าราชการระดับสูง ประโยคแรกก็คือว่าท่านนายกได้ว่าอย่างงู้นอย่างนี้มันอะไรก็ไม่รู้นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างมันกลายเป็นลัทธิบูชาองค์บุคคลไปสมดไม่ใช่ครับเราเอาข้อเท็จจริงเอาเนื้อหาเอาตัวเลขมาพูดกันแล้วก็มาตัดสินใจในการที่จะอะไรครับขับเคลื่อนประเทศไทยให้ก้าวหน้า ทั้งและให้มีเสถียรภาพทั้งทางด้านการเมืองเศรษฐกิจและสังคมวันนี้ก็ขอฝากนะฮะพูดคุยกันแล้วก็ช่วยกันเอาไปคิดและช่วยกันบอกกล่าวท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ทำตัวเป็นรัฐบุรุษนะครับเป็นหัวหน้ารัฐบาลเป็นผู้นำประเทศที่อะไรครับหนักแน่นในเรื่องของจิตใจรับฟังเป็นแล้วก็ค่อยๆตัดสินใจในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์สูงสุดต่อสังคมไทยครับสวัสดีครับ